สวัสดีค่ะ พบกับช่อง CHIM Channel นะคะ วันนี้เรากลับมาที่บ้านนะคะ เป็นคลิปที่เกี่ยวกับพาชมสวนนะคะ ตกแต่งสวนของคุณนายแม่ค่ะ ซึ่งข้างหลังนะคะก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่มีเพิ่มเติมมาจาก EP ที่แล้ว เริ่มจากดอกไม้หน้าบ้านนะคะ ดอกชมนาทค่ะ มีกลิ่นหอมนะคะ เป็นดอกไม้ไทยค่ะ เป็นไม้เลื้อยกำลังออกดอกอยู่นะคะ ดอกชมนาทสีขาว กลิ่นจะแบบคล้ายๆกับใบเตยอะค่ะ นี่นะคะ ดอกชมนาทข้างล่างเป็นช่วงนี้นะคะ ดอกเข็มบานเยอะมากเอาขึ้นมาด้านบน เป็นต้นจำปี นี่จำปีช่วงนี้ก็คือมีดอกนะคะ เก็บทุกวันค่ะ เก็บไม่หมดด้วยบางทีมันอยู่สูงอะตรงนี้ค่ะ นี่ก็เป็นดอกจำปีนะคะ สุดแขนได้เท่านี้ค่ะ แคคตัสกระบองเพชรค่ะ เต็มไปหมดเลยค่ะ แค่บางส่วนนะ แล้วก็จะเป็นแบบอ่างบัวที่เคยบอกไว้นะคะ อันนี้บัวนะคะ บัวหลวง ซึ่งดอกอะออกไปแล้ว ตอนนี้กลายเป็นฝักแล้วค่ะ ให้ไปดูดอกใกล้ๆ นี่นะคะ ดอกเป็นแบบนี้ค่ะ ข้างหลังก็คือเป็นวาสนาแล้วก็เจอกับมะม่วงเขียวเสวยนะคะ โซนนี้เป็นโซนที่เพิ่มขึ้นมาจากคลิปที่แล้วนะคะ เดี๋ยวต้นนี้คือมาใหม่เลย เป็นว่านหางจระเข้แต่ว่ามีลายนะคะ อาจจะเป็นว่านหางจระเข้ด่างก็เป็นได้นะ ก็นี่ค่ะ แม่ค่ะ สั่งทำเก้าอี้สีขาวไม่ได้มานั่งนะคะ เอามาไว้วางต้นไม้ แต่ตัวนั้นไว้นั่งชมวิวสวนนะคะ มาเริ่มกันที่แอบดูบัว ตอนนี้บัวสีม่วงออกดอกอยู่นะคะ ต้นสีม่วงตอนนี้ก็มาเจอกับแคคตัสอีกแล้วค่ะ ข้างล่างเป็นแววมายุรานะคะ ดอกโรยหมดแล้วมาเริ่มจากต้นนี้ค่ะ นี่ต้นนี้กับต้นข้างหลังนะคะ เป็นตระกูลเดียวกันนะคะ เป็นต้นริบบิ้นชาลีค่ะ น่ารักเนาะ ข้างหลังคือเคยพูดไปแล้วเนาะว่าเป็นจันผา อันนี้เป็นกุหลาบหิน กุหลาบหินดอกแบบน่ารักน่ารักตะมุตะมิต้นนิดนึงนะคะ ข้างหลังเป็นโป๊ยเซียน ต้นนี้เป็นริบบิ้นชาลีเหมือนกันนะคะ นี่เป็นแคคตัสพันธุ์กระบองทองค่ะ ส่วนต้นนี้เป็นกุหลาบหินนะคะ ดอกหมดไปแล้วค่ะ อันนี้เป็น ว่านงาช้าง เนาะใช่เนาะ คิดว่าใช่ ต่อกันที่โซนนี้ค่ะ โซนข้างล่างก่อน ข้างล่างเป็นแคคตัสนะคะ คือปลูกแบบรวมๆกันนะคะ มีหลายสายพันธุ์นะคะ ยังไม่ออกดอกแต่ว่าต้นนี้ออกดอกนะคะ ส่วนนี้เหรอ อันนี้อะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน เยอะค่ะเยอะ อันนี้ก็เป็นริบบิ้นชาลีนะคะ ดอกจะน่ารักน่ารัก ไม่ใช่ดอกค่ะ เป็นใบอะค่ะ แต่เราอะชอบ อันนี้มากที่สุด เราชอบต้นนี้มาก ต้นนี้สวย ริบบิ้นชาลีอันนี้สวย นี่ ให้ดูแบบใกล้ๆ สวยงาม ส่วนต้นข้างหน้าเป็นแบบสีเขียว ข้างหลังเป็นสีม่วงๆ น่ารักน่ารัก โซนนี้น่าจะเป็นโซนแคคตัสหมดแล้วนะคะ นี่แคคตัสค่ะ อันนี้ก็เป็นแคคตัสเหมือนกัน น่าจะเป็นหูกระต่ายอะค่ะ หรือมิกกี้เมาส์อะไรประมาณนี้ค่ะ ส่วนต้นนี้นะคะ ถามชื่อไปแล้วค่ะ แต่ว่าลืม ต้นนี้ก็มีความน่ารักนะคะ เนี่ยดูตรงๆแล้วจะแบบ นี่เวลาเขา ถ่ายกันนะคะจะถ่ายแบบนี้ นี่ขนแบบนุ่มๆ ข้างหลังตรงนี้ก็เป็นแคคตัส อันนี้เป็นกุหลาบหิน ส่วนต้นข้างหน้านี้เป็น พวงไข่มุกค่ะ พวงไข่มุกออกดอกแล้วนะคะ ให้ดูใกล้ๆ แล้วก็ต้นใหญ่ขึ้นด้วยค่ะ จากคลิปก่อนหน้า ข้างหลังอันนี้ก็เป็นแคคตัสนะคะ แม่เรียกว่าบลู ส่วนต้นนี้ไม่ใช่แคคตัสนะคะ สองต้นเนี่ย มันขึ้นแทรก เป็นพวกตระกูลแบบเศรษฐี ต้นจิ๋วๆเนี่ยเป็นกุหลาบหินที่เพาะอยู่ค่ะ ยังไม่ตายนะคะ ยังรอดอยู่ค่ะ ส่วนต้นนี้เคยพูดไปแล้วในคลิปที่แล้วเนาะ กล้วยที่เพิ่งถูกตัดมาเมื่อวานนะคะ จะมีตอนแรกอะค่ะ มีต้นกล้วยอยู่ตำแหน่งตรงนั้น แล้วทีเนี้ย ออก กล้วยอะ ออกเครือ แล้วก็คอหักลำต้นหักอะค่ะ เลยต้องตัดเหลือตออยู่ตรงนั้น ไป ส่วนข้างในนี้ก็คือ น่าจะเหมือนเดิมนะคะ ไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลง โอ้ยังบอกดอกมีสีแบบ ม่วงม่วงฟ้าฟ้าสีคราม ดอกพยัคฆ์หมอกนะคะ ส่วนต้นนี้ก็ไม่ได้ค่ะ อันนี้หลิวที่ทำไม อ๋อแม่ตัดหลิวค่ะ เห็นไหมตัดจะ สั้นเกรียนน้องเกรียนเลยนะคะ เหลืออยู่เท่านี้ ก็อันนี้เป็นผีเสื้อราตรีที่ตอนแรกอ่ะมีอยู่กระติดนึง ตอนนี้ก็ใหญ่ขึ้นนะคะ ฟอร์มใหญ่ขึ้นไอชมพูเหมือนเดิม ไอโซนนั้น เหมือนเดิมนะคะ โซนนั้นก็จะมี พวกแคคตัสอยู่ แปลงนี้ที่เคยเป็นแปลงผัก แปลงแรกอะค่ะ ที่ปลูกผักไว้อะคือผักหมดแล้ว แล้วเม็ดแววมายุราอะไรเงี้ย ที่ปลูกตรงข้างๆอะมันกระเด็นเข้ามาในแปลงนี้ ก็เลยขึ้น ดอกก็เลยขึ้นเต็มไปหมดเลยค่ะ ดอกสีชมพู ดอกสีม่วง เนี่ยเดี๋ยวให้ดู ส่วนอันนั้นนะคะ เป็นกวางตุ้งที่กระเด็นออกมานอกกระบะค่ะ แล้วตรงนี้นี่ก็เป็นกวางตุ้งซึ่งก็ใกล้หมดอายุขัยแล้ว ส่วนตรงนี้ก็ คือแพงพวยนะคะ เนี่ยเป็นเทียนนะคะ ดอกเทียนบ้านนี่หน้าตาดอกเทียนบ้านซึ่งมีหลายสี เนี่ยต้นนี้กระเด็นออกมาข้างนอกนะคะต้นเนี้ย มาแล้วก็อันนี้ก็ยังว่างอยู่ ก็เดี๋ยว อันนี้ก็แววนะคะ แววคุณแววจะอยู่ทั่วไปหมด มีแขกรับเชิญนะคะ จะเข้ากล้องไหมคะ โอ้โห มอมแมมเชียวไปมุดอะไรมาเนี่ย อย่าเพิ่งยุ่ง <laughs> ต้นข้าวหลวงกอใหญ่ที่ยังไม่สามารถทำอะไรกับตรงราก ได้นะคะ เพราะว่าตัดไม่ขาด น้องเหนียว มีก็เหมือนเดิมเนาะ มุมนี้เหมือนเดิม ที่เพิ่มเติมก็คือว่ามีฤาษีผสม ต้นนี้ใหญ่เหมือนกันนะ โอ๊ย แมวอย่าเพิ่งมา มีโรสแมรี่ด้วยค่ะ ที่ไว้ทำสเต็กค่ะ มะม่วงอีกต้นหนึ่ง มะม่วงต้นนี้ก็คือมีลูกด้วย มีข้างบน ย้อนแสงนิดนึงนะ มะม่วงอันนี้จำไม่ได้ว่าพันธุ์อะไรอ่ะข้างนอกก็มีด้วย ข้างนอกก็มีลูกแบบนี้เห็นไหมคะมืดนิดนึง พริกยังอยู่ค่ะ พริกยังอยู่ เพราะว่าพริกเนี่ย ออกตลอด ตัดทิ้งไม่ได้ค่ะ เสียดาย นี่ไง นี่คือต้นกล้วย ที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้ โดนตัดไปเรียบร้อยแล้ว อ่ะ เหมือนอยากออกกล้อง อ่ะ ดูแล้วไปถูโรสแมรี่ หอมเหรอ หรือว่าอะไร น่ะ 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 แปลงผัก3อันเนี้ย นี่แปลงที่1 2 3อะค่ะ เดี๋ยวจะรอแคคตัสที่อยู่ตรงระเบียงบ้านนะคะ ให้มันโตกว่านี้แล้วเสร็จแล้วจะลงเป็นแคคตัส ระหว่างนี้แม่ก็เลยเอาต้นไม้ดอกไม้ประดับอะไรเงี้ยมาลงก่อน ใช่ไหมใช่ไหม ใช่ไหมเธอ นั่ง ที่นั่งชมสวนนะคะ เสร็จแล้วมุมนี้ค่ะ มุมนี้ทำขึ้นมาใหม่นะคะ มุมนี้ค่ะ แม่ค่ะ สั่งทำอะค่ะ ตีเป็นแบบ บังสายตา กับบ้านข้างๆนะคะ เป็นสีขาวๆ แบบนี้ แล้วก็ส่วน ข้างล่าง ก็คือโรยหิน ตอนแรกอะหินสวยกว่านี้นะ คือตรงเนี้ยจะเป็นลายๆ ตรงเนี้ย แม่ทำเป็นลายเหมือนลายตัว S ตัวแบบ มีความโค้งๆไปโค้งมาเสร็จแล้วแมวค่ะ แมวมาเล่นไม่รู้ว่าตัวเมื่อกี้หรือเปล่า มันก็เลยไม่มีความสวยงามเท่าไหร่ <laughs> แม่เลยต้องเอาหินใหญ่ๆอะค่ะ มากลบๆไว้ให้มันสากัน อันนี้ต้นพญาไร้ใบ พญาไร้ใบต้นใหญ่หน่อย ส่วนนี้เป็นแคคตัสอะไรไม่รู้ ต้นนี้น้อยหน่านะคะ น้อยหน่ายังไม่ได้ตัดออกไป อันนี้โอพันเทียหรือว่าใบเสมานะคะ แคคตัสเหมือนกัน จำได้ จะมีต้นนึงเห็นไหมทุกคน ต้นสูงๆเนี่ย ตอนแรกก็งงว่าแบบต้นอะไร ทำไมมาอยู่ตรงนี้ ก่อนหน้านี้มันไม่มีอ่ะ ซึ่งต้นเนี้ยคือผักขมบ้านนะคะ สามารถรับประทานได้นะคะ แต่แม่อยากได้เมล็ดอะค่ะ อยากเพาะเมล็ด เลยปล่อยให้น้องอะค่ะสูง แล้วก็เดี๋ยวให้ออกดอกนะคะ แล้วก็ออกเมล็ด เอาเมล็ดมาปลูกมาเพาะ ตรงนี้เป็นสวน อีกข้างหนึ่งของตัวบ้านนะคะ เป็นไม้ ประดับไม้ใบนะคะ ข้างบนตีระแนงแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะอะโวคาโดจากคอนโดของต้นมาอยู่ที่นี่แล้วค่ะ ส่วนต้นสูงๆนี้นะคะ เป็น ทับทิมผสมกับต้นมะลิดอกมะลินี่ค่ะมะลิ แล้วก็แอบเห็นว่ามีรังนกซ่อนอยู่เต็มไปหมดเลย รังนกเต็ม ประมาณ1 2 3 4 5 6 6ครอบครัวนะคะ อยู่ใน ต้นมะลิกับต้นทับทิม แล้วก็ยังมีพุ่มมะลิตรงนี้ด้วย พุ่มมะลิหน้าบ้านของเรา อ้าว ตรงนั้นก็มะลิ แล้วก็ ข้างบนเป็นโปเซียน ส่วนต้นนี้เป็นแก้วนะคะ แก้วหน้าบ้าน ต้นแรกเลยค่ะ ต้นไฮเดรนเยียที่ฝากแม่ไว้อะค่ะ คือเหมือนจะตายอะค่ะ <laughs> เนี่ยแม่เลยตัดทิ้งแล้วเสร็จแล้วอะ น้องก็ฟื้นตัวนะคะ เลยย้ายมาอยู่ตรงนี้ ค่ะ อันนี้เป็นตระกูล แคคตัส แคคตัสแบบหลากหลาย อันนี้ก็แคคตัสเหมือนกันให้ดูความสวยงาม ขึ้นชื่อ ถ้าเกิดว่าขึ้นชื่อได้จะขึ้นชื่อให้นะคะ คือมันเยอะมากอะค่ะ ต้นนี้เป็นแคคตัสที่แบบเขาเรียกว่าแม่ลูกดก เพราะว่าออกหน่อเต็มไปหมดเลย อันนี้เป็นกล้วยหอมจำได้ นี่เป็นแคคตัสจิ๋วนะคะ เทียบกับมือนี่จิ๋วมาก ส่วนนี้ก็แคคตัสค่ะ นี่ก็แคคตัสเหมือนกันค่ะ ขวดน้ำนี้ไว้กันแมวนะคะ นี่ก็แคคตัส แคคตัส อันนี้ก็เป็นแคคตัสเหมือนกันนะคะ เป็น ตระกูลแอสโตไฟตัมนะคะ ต้นชื่อนี้เป็นแอสทีเลียสมั้ง ถ้าจำไม่ผิดอะแอสทีเลียส ร่างเรานะคะ มาแล้วค่ะ แมวมาอีกแล้ว เปลี่ยนตัวจากรอบ อ้าว แมวงับขากันค่ะนั่นแหละ อยากเล่นด้วย อ่ะ มาดู แคคตัสของแม่ต่อ โอ้โห แมวงับแรง เจ็บ โอ้โห เดี๋ยว เดี๋ยวเถอะ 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 นะ โดนงับไป3ที นะ แล้วไปลบ เล่นได้หรอก ตระกูลแมมมิลาเลีย ซึ่ง นี่นะ นี่เป็น ดอกสีเดียวกับเรา น่าจะเป็นขนแมว ขนแมวธรรมดา หรือไม่ก็ขนแมวผสมขนแกะ สองตัวนี้เหมือนกันนะคะ อันนี้ไม่ใช่นะคะ ส่วนอันนี้เป็นแมมขนนกเหลือง ดอกสีชมพู ก็ดอกสีชมพูอ่ะ แอบมีตุ่มดอกข้างใน ส่วนอันนี้เป็นฝักนะคะ ติดฝัก ดอกสีขาว กำลังจะบานอีกนะคะ นี่ตรงนี้เนี่ย ตุ่มๆดอก อันนี้ก็ดอกสีชมพู ดอกสีชมพูอ่อน ก็ตุ่มดอกก็ขึ้นมาแทงขึ้นมาเรื่อยๆ ไม่เคยเห็นดอกเหมือนกัน คือขนนกขาวอ่ะ ตัวขนอ่ะ เขาจะแบบ มีความใหญ่ มีความเป็นร่มอะค่ะ ใหญ่กว่าขนนกเหลือง แบบเป็นอย่างนี้ สวยเนาะ กลม ชอบแดดนะคะ ตระกูลแมมอะ แมมมิลาเลียเนี่ย ชอบมาก ส่วนอันนี้เป็นยิมโนคาไลเซียมนะคะ ด่าง ได้มาค่ะ แพงนะคะต้นเนี้ย ไม่แน่ราคาอาจจะแบบ แตะหลักพันไปแล้วก็ได้ ไซส์ใหญ่นะ ไซส์ใหญ่ ปกติเขาขายกัน ต้นเท่านี้300 400ต้นนี้ก็ด่าง ยิมโนด่างนะคะ ต้นนี้ไม่รู้จักชื่อ ส่วนต้นนี้เป็นดินสอดำค่ะ ดินสอดำค่ะ จะออกดอกแล้วก็บานตอนกลางคืน เป็นดอกสีขาว มีกลิ่นหอม คือเราเป็นคนบอกให้แม่ไปซื้อมานะคะ เพราะแม่ยังไม่มี ส่วนต้นนี้ ชื่อนึกไม่ออกค่ะ ต้นนี้ก็จำไม่ได้เหมือนกันค่ะ นี่นะคะ เยอะมาก ต้นนี้ก็ ตระกูลแคคตัสนั่นแหละค่ะ แคคตัสหมดเลยนะคะ แล้วก็ต้นนี้ก็ใหญ่ค่ะ ต้นนี้คือต้นนี้จะติดฝักไหมอะ แต่ต้นนี้ดอกสวย ออกดอกบ่อย เหี่ยวไปแล้ว ตอนนี้ดอกเหี่ยวไปแล้ว มีรูปให้ดู ต้นนี้น่าจะเป็นแมงตะขอดำมั้ง ตะขอดำมั้ง กลุ่มเดียวกัน ตระกูลเดียวกัน อยู่ในกระถางเดียวกัน โอ้ย มีคนขายของนะคะ ส่วนต้นนี้ก็น่ารักนะคะ เราชอบ เพราะว่าลายน้องอะเหมือนแมงมุม เนาะ เนี่ย น่ารักมากเลย เหมือนแบบเป็นแมงมุมเกาะอยู่อะ แล้วก็ต้นสุดท้ายนะคะ ขึ้นไปดูนะคะ ชื่อ เป็นคอนโดนางฟ้านะคะ นี่ เลื้อยขึ้นไปนะคะ ยังมีพื้นที่ให้เลื้อยไปเรื่อยๆนะคะ ให้เกาะอยู่อย่างนั้นไปเรื่อยๆ นี่ สูงไหมล่ะ จบไปแล้วนะคะ กับคลิปจัดสวนของคุณนายแม่ EP 3 ค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่อง CHIM Channel ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย